ซ่อมเขาก็ให้เขาช่วยกันคิดแล้วเราก็มาดู พอมันผ่านแล้วเราก็ให้ครึ่งหนึ่ง เราไม่ให้ตก
ค่ะ
ไม่มีใครได้ศูนย์ถ้าสอบ ก็คือผ่านก็คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
เต็ม10 ได้ห้า
แล้ว ใช่
ค่ะ
ก็จะตามลงตามคะแนนใบนั้นแหละใบคะแนนที่
ค่ะใบที่เช็คคะแนนทุกบท
ค่ะ คนปี้สีไฟนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็
สอบทั้งในสอบทั้งก่อนเรียนหลังเรียนระหว่างคาบเราระหว่างเรื่อง
ไม่ไม่ ไม่ขนาดนั้นบางทีก็
อืม
เรียนเรียนไปจนจบบทแล้วก็ค่อยมาทยอยอย่างนี้เพราะว่า
สอบ อืม
ถ้าสอบก่อนหรือสอบก่อนเรียนมันไม่ค่อยมีประโยชน์เสียเวลามันไม่ทัน
อืม
ส่วนใหญ่จะสอบหลังแต่ก่อนเรียนอาจจะก่อนจะควิซทำความเข้าใจควิซสั้นๆว่ารู้แค่ไหนเพื่อจะให้เราไป เหมือนกับวิเคราะห์อะว่าเราควรจะสอนประมาณไหนห้องนี้
ค่ะ ค่ะ
ห้องนี้ต้องสอนลึกๆไหมห้องนี้ต้องสอนเยอะไหมห้องนี้ต้องสอนพอนี้เข้าใจแล้วก็ไป เอาโจทย์มาส่งเสริม อันนี้ตรรกศาสตร์ตรรกศาสตร์ก็จะทำ
อืม แล้วในตัวประเด็นท้าทายเนี่ยแม่หวานได้พูดถึงเรื่องอะไรตอนนั้นที่เขียน
แบบนี้ คือเฉลย ตอนนั้นเรื่องเซต
ค่ะ
เรื่องเซต
ว่าอยากให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นโดยใช้อะไรคะ
ที่สูงขึ้น ใช้บทเรียน
ค่ะ
ค่ะแบบเรียนแต่ก่อนจะเป็นแบบเรียนตอนนี้ก็ประยุกต์ไปเรื่อยเพราะว่า
ค่ะ
มัน บางที เราใช้แล้วมันไม่ค่อยมีประโยชน์ค่ะเราก็เลยใช้เป็นแบบทดสอบมากกว่า
โอ้แบบทดสอบที่เราทำไว้แบบนี้ใช่ไหม่คะอืม
ใช แบบนี้ อันนี้ก็เป็นตรรกศาสตร์เนาะที่เซต
อ๋ออันนี้คือตัวเซต
เซตก็ยังใช้ค่ะเรื่องตรรกศาสตร์
ก็จะมีแบบนี้
ค่ะ ส่วนสาม
มีโจทย์
แบบคณิตศาสตร์แต่ว่าข้อสอบเยอะมาก ใช้วิธีแบบว่า บางทีเราคิดไว้ว่าเราจะทำอะไรแต่ว่ามันก็บูรณาการเอาอะค่ะ
ค่ะ
คือมันไม่ตายตัว
มีโจทย์
มันไม่ตายตัว เพราะว่า ในนอกบทเรียนสำเร็จรูปค่ะบทเรียนสำเร็จรูป เป็นเล่มสีฟ้า บางทีก็ต้องใช้หนังสือหลายๆเล่มหลักสูตรใหม่หลักสูตรเก่าบางทีหลักสูตรเก่าอันเนี้ยใช้ไปนานแล้วแต่ว่ามันจะมีโจทย์ละเอียดกว่า
ที่น่าสนใจก็หยิบมา
ใช่ ก็หยิบมาค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราใช้อันใหม่ตลอดเลย เนี่ยโจทย์ฝึกเป็น40ข้อเลย
ค่ะ
หลายข้อมากแบบเนี้ยในหนังสือใหม่ไม่มี
อืม ค่ะ
เราก็เอาอันเนี้ยมา
ไอตัวอันนี้แยกตัวประกอบเนาะแม่นา
ค่ะ ใช่นี่แยกตัวประกอบนะเขาบอกว่ามันอยู่หลักสูตรมต้นเยอะแต่มต้นมันเรียนออนไลน์เลยไม่ค่อยได้เรียน
ค่ะ แต่แต่
เราก็เลยต้องมาซ่อม
อืมแต่ทีนี้พอเราให้เขาทำครั้งหนึ่งไม่ผ่านแล้วก็ให้เพื่อนมาช่วย
มาเพิ่ม ใช่
ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเขาก็ผ่านก็คือผลสัมฤทธิ์ก็สูงขึ้นเนาะแม่วานอืมโดยใช้แบบตัวนี้
ทำไปเรื่อยๆใช่ค่ะใช่ ใช่แล้วเขาก็จะใส่ใจว่าเอ้าเพื่อนเขาทำแล้วเพื่อนเขาได้เรายังไม่ได้มันก็จะเป็นการแบบว่า
อืมดีจัง
ค่ะตรวจสอบกันไปในตัว
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืมแล้วมันก็เนี่ยมีตัวเก็บไว้ให้เราดูพัฒนาการเขาด้วยเนาะอืม
ก็กระตุ้นเขากระตุ้น ใช่ ก็จะดูคะแนนนั่นแหละค่ะ